ภารกิจวันนี้เราจะไปรับหนูอาย่ากันค่ะที่พาซิโอ ตอนนี้กำลังเดินทาง แล้วเดี๋ยวดูว่าหลังจากรับหนูอาย่าแล้วเราจะไปไหนกันต่อนะคะ ได้รับหนูอาย่าขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หนูอาย่าเดี๋ยวเรากำลังจะไปไหนกันคะ
พุทธมณฑล
ดีใจไหมคะ
อ้ายร้อนดี
ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
โอเค เดี๋ยวไปเจอกันเติมพลังก่อนไปเดินรอบพุทธมณฑลเหรอคะ
ค่ะ
เยี่ยม ขอนิ้วหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ กินเป็นเรื่อง
วันนี้หนูอาย่ามาตามกับลุงกิจที่พุทธมณฑลค่ะ อากาศดีมากต้นไม้เยอะ
<laughs>
แล้วเธอไม่ไปกับเรา
เก่งกว่าหลานก็ลุงนี่แหละค่ะ
เก่ง